ส่วนที่เทศบาลเมืองศรีราชาค่ะในเรื่องโรงพยาบาลสนามก็เช่นกันนะคะร่วมกับทางอำเภอศรีราชาค่ะไปลงดูพื้นที่นะคะในการเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยค่ะ โดยคุณฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาพร้อมคณะผู้บริหารค่ะไปลงพื้นที่ที่โรงยิมเทศบาลเมืองศรีราชาเพื่อที่จะไปประเมินดูความพร้อมนะคะในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งทางนี้สำหรับอำเภอศรีราชาเองก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะมากขึ้นในทุกวันนะคะ
ครับ
ส่งผลให้โรงพยาบาลในพื้นที่มีเตียงไม่พอในการรองรับกับจำนวนผู้ป่วยทั้งนี้ก็เลยเห็นควรว่าจะต้องจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยเพื่อแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลและเป็นจุดที่ให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นได้พักคอยป้องกันการแพร่กระจายในวงกว้าง โดยจากการที่ไปประเมินพื้นที่นะคะก็คาดว่าน่าจะรองรับได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เตียงค่ะซึ่งทางอำเภอศรีราชาก็จะนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยนะคะให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปค่ะ
ในส่วนของเทศบาลศรีราชานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโควิด เล่นงานเอามากพอสมควรนะครับโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลสมเด็จเนี่ยก็ขาดเตียงอยู่ประมาณร้อยกว่าเตียง เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเทศบาลศรีราชาพอที่จะแบ่งเบาให้ โรงพยาบาลต่างๆได้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าที่จะเป็นการดี เพราะว่าเราจะเอาคนที่รอเตียงเนี่ยมานอนอยู่ที่ที่โรงยิมนี้นะครับประมาณ ห้าถึงหกสิบ เตียง แล้วก็ เมื่อได้เตียงแล้วก็จะ move เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะให้การที่อยู่ที่โรงยิมเนี่ยสามารถที่ดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับ